ตอนนี้กินของคาวเรียบร้อยแล้วแต่ทุกคนยังไม่อิ่มสั่งสปาเกตตี้มาอีกหนึ่งจานแต่โซดาอิ่มแล้วโซดาจะมากินขนมแล้วสั่งครัวซองมา
แม่กินแม่ ทำไมอ่ะ
จริงๆอ่ะ ร้านนี้แนะนำเป็น honey toast แต่ว่ามันใหญ่แล้วที่บ้านโซดาไม่ถนัด
บ้าละ นี่ไงก็ฟังหูฟองหูหอย
โซดาก็เลยสั่งเค้กมะพร้าวแนะนำเหมือนกัน
ป้าไม่กินนะป้า
ที่นี่แนะนำเป็น honey toast กับเค้กมะพร้าวแต่โซดาอยากกินครัวซองกินครัวซองกัน
แม่เอา ไหมแม่ไม่เอาก็เอา แม่เอาไหม แม่อิ่มแล้วเหรอ
ให้เขาเวฟ มา
แม่
เวฟมาแต่ไม่ร้อนเลย
ไม่เอาใช่ไหมแม่ไม่เอา เอาไหม
กินกับเนย
เอากุ้ง
โซดาเป็นคนชอบกิน
ใหญ่
ครัวซอง ครัวซองถ้าเกิดเขาใหญ่ก็ร้านลิปแมนอร่อยมาก
เนี่ยเอาปลากินพวกผักมั่งก็ดีนะปลา เส้นแมว
เมื่อก่อนที่
เส้นแมวเหรอ
สโมกเฮาส์แต่ว่าสโมกเฮาส์ไม่มีแล้วครัวซองกินกันเนย ประเด็นคือเวฟมากวาง
หนวด พอดีพอดีพอดีเห็นพอดีไง
เวฟมาแต่ ไม่เลย
ไว้
ใช้ได้ค่ะแต่ว่าก็จะ มันไม่ค่อยร้อนนะ
ไม่เลยไม่เลยคืออะไรดา
ไม่ร้อนเลย
เอาเราเว้นเหรอ
โอเคนะแต่ว่ามันไม่อุ่นไงมันก็เลยแบบ
กินพริกไทย
ไม่เยิ้มแต่เนยอร่อยดีเนยแบบ มันจะออกเค็มๆเนยจะออกเค็มๆนิดนึง โซดาชอบเนยอย่างนี้นะบางร้านจะใช้เหมือนไทยวิปครีมอ่ะมันไม่ค่อยมีรสชาติ
ไม่เนยสดป่ะ
เหมือนแม่ลองชิม
หน่อยเดียวเอานิดเดียวพอ แล้วแม่มันเค้กมะพร้าว
แต่แม่เป็นคนไม่ชอบกินเนยไงเดี๋ยวแม่ก็จะว่า จริงๆมันต้องกินกับเนยแต่แม่ไม่ชอบเนยเธอก็ไม่กล้าไปป้ายให้
ชิมหน่อยดิ
จริง
เนี่ยเหรอเนย
มันยังไม่โดนเลยน่ะ
เลือกอะไรก็ได้นะพอยัง
เห็นไหมแม่ไม่ชอบเนย ชอบกินมากินเค้กมะพร้าวต่อกัน เขาบอกว่าทำเอง ไม่หวานมากหอม ตัวเนื้อเค้กจะไม่นุ่มมากแต่จะเป็นแน่นๆข้างในจะเป็นแบบ สอดไส้มะพร้าวเป็นแบบ
แม่ชอบกินหอยแไม่ค่อยชอบ
เนื้อๆเลยอ่ะ โอเคนะ
เออดูให้หน่อยเลย ฮะให้หน่อยเลย
ใช้ได้โอเคสดามาจัดของหวานให้กุ๊กอิดกับร้าน Lookkai Khaoyai
กินซะก่อนสิ
ขนมมีหลายอย่างไงถ้าเกิดมากินก็ลองดูเองอ๋อนี่ไง
พุงย้ายใหญ่ ช่วยกินหน่อย
จริงๆอ่ะ
เออช่วยหน่อยแม่
แนะนำตัวนี้ แต่ว่าไม่มีใครช่วยโซดาจะก็ไม่ไหวแล้วก็ข้าวฟ่าง
ไหน ไหนไม่มีใครช่วยตัวไหน
ฮันนี่โทษเธออย่าเบียร์ทำมาเป็นจะช่วยไม่ช่วย
วอฟเฟิลเปล่าไม่ใช่ใช่ฮันนี่โทสไม่ไหว
อันนี้มีตามฤดูกาลส่วนอันนี้เป็นข้าวฟ่างเป็นแบบของโบราณแล้วก็เค้กมะพร้าวแนะนำโอเคเดี๋ยวไปก่อนบ๊ายบาย
ฮันนี่โทสไม่ค่อยชอบ เหมือนกัน